พอนะคะอ่ะพูดถึงที่มาที่ไปของซิงเกิลนี้หน่อยค่ะ Congratulations
ครับผมก็สำหรับเพลง Congratulations นะครับผมเป็นเพลงอกหักครับผมคือต้องบอกกันว่าผมเป็นคนที่รู้สึกว่าผมมีประสบการณ์ทางด้านการอกหักเยอะกว่าความรักครับผมเลยเลือกที่จะทำเพลงนี้ออกมาเป็นในแนวเพลงอกหักครับผมแต่ว่าผมชอบ การอกหักแบบ feel good ครับแบบที่ไม่ได้ร้องไห้หรือว่าฟูมฟายครับผมเราเลยทำออกมาเป็นเพลง Congratulations ที่เหมือนกับว่าเราเข้าใจในความรักเข้าใจใน situation ต่างๆนะครับผมทำให้เราเนี่ยเลือกที่จะ นอกจากเอ้ยเลือกที่จะอะไรเลือกที่จะยินดีกับเขาแทนที่จะร้องไห้กับเขาแล้วกันละครับ
คือตามเนื้อเพลงเลยไหมคะไปร่วมงานตรงงานแต่งเขาอย่างนั้นเลยขนาดนั้นเลยไหมมันบอกว่ามาจากประสบการณ์จริง
คือมันก็มีจากประสบการณ์จริงประมาณ 80%แล้วผมแต่ว่ามันก็มีส่วนที่แบบตอนพี่ทอยเขาช่วยแต่งช่วยเขียนขึ้นมาเพื่อทำให้เนื้อเพลงมันเนี่ยมีความสละสลวยและทำให้คนย่อยง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วกันครับผม
เคยคิดไหมว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์ที่เราต้องไปร่วมงานแต่งของแฟนเก่าอารมณ์ความรู้สึกเป็นเหมือนใน MV
ผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่น่าจะ อาจจะดีนะผมว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่า เราทั้งสองคนก็เคยมีความทรงจำดีๆร่วมกันมาละกันครับผมเราก็เหมือนว่าเราแค่ไปแสดงความยินดีเขาได้เห็นเขาไปเติบโตได้เห็นเขาไปได้อยู่ที่ที่เขาควรจะอยู่ละกันครับผมเลย happy ยินดีกับเขา
แล้วมาร่วมงานกับพลอยได้ยังไงคะไปจีบเขายังไงไปคุยกับเขายังไง
โอ้ คือพี่ทอยน่ารักมากคือตอนแรกเนี่ยเรามีโอกาสได้คุยกับพี่ทอยก่อนแล้วครับผมเราก็แค่เสนอโปรเจกต์ไปเหมือนกับว่าเล่า story เล่าแนวเพลงหรือว่าสไตล์เพลงที่เราอยากทำไปแต่กลายว่าพี่ทอยสนใจพี่ทอยอยากทำให้พี่ทอยก็เลยแบบมาทำให้เลยเราก็รู้สึกขอบคุณพี่ทอยมากๆที่แบบน่ารักมากและเก่งมากพี่ทอยคือไวมากแป๊บเดียวคือแบบเพลงเสร็จออกมาแบบได้ฟัง demo แรกภายในแค่ประมาณ 3-5 วันราวๆนั้นเองครับผมคือพี่ทอยคือแบบสุดๆเลยครับ
แต่กลัฟรู้ใช่ไหมว่าพี่ทอยฮอตมากนะ
ใช่ครับ ผมได้ยินมาว่าแบบพี่ทอยฮอตมากเพราะว่าก่อนที่แบบเราจะมีโอกาสได้ทำเพลง Congratulations กับเขาเนี่ยคือเขามีโปรเจกต์กับศิลปินคนอื่นๆหลายคนมากๆแต่ว่าพี่ทอยเนี่ยเขาก็ยอมที่จะสละเวลาตรงนั้นเนี่ยเพื่อแบบมาทำเพลงกับเราก็ขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ทอยจริงๆครับ
มีท่อนแรปด้วย
ใช่
อันนี้ยังไง
คือทุกคนได้เห็นว่า ท่อนแรปในเพลงนี้เนี่ยจะมีกลิ่นอายความเป็นเดอะทอยแบบชัดมากคือถ้าเกิดใครได้ฟังเนี่ยคนจะรู้ด้วยว่าพี่ทอย produce แน่นอน ใช่ใช่ก็คือดีดีมากและคือสไตล์ไม่ว่าจะเป็น flow หรือว่าอะไรต่างๆของท่อนแรปสไตล์พี่ทอยก็คือตามเพลงเลยครับ
แล้วเราในฐานะคนร้องรู้สึกยังไงบ้างกับเพลงนี้
เท่มาก ถ้าถามว่าเอาจริงๆถามว่าในฐานะคนร้องยากไหมยากครับ แต่ว่าด้วย mood เพลงด้วย feel เพลงอะไรต่างๆเนี่ยมันเลยทำให้เรารู้สึก happy ที่จะร้องแล้วกันอยากจะร้องเพลงนี้ครับ
มันสื่อสารมาตรงความรู้สึกที่เราให้โจทย์พี่พลอยเข้าไปเลยไหมคะ
ใช่ครับผมเพราะว่าเรา เราก็เป็นคนแชร์ประสบการณ์จากประสบการณ์ของเราเองด้วยแล้วคือพี่พลอยเขาก็เอาประสบการณ์ของเราเนี่ยไปย่อยมาเป็นเพลงออกมาเป็น Congratulations ก็ครบครับ ครบถ้วนครบถ้วน
MV ก็เป็นชามาเล่นด้วย แล้วก็คิด่
ใช
ได้ให้โจทย์เข้าไปไหมว่าออกมาเป็นแบบเหมือน Vampire Slayer เป็นแบบนักล่าแวมไพร์กับแวมไพร์สาวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้เป็นไอเดียของพี่ภูมิกับครับคือพี่เน็ตครับผมพี่เน็ตเขาเสนอมาว่า คือ MV อกหักในประเทศไทยเนี่ยมันมีเยอะเยอะมากมีหลาย MV มากครับผมแต่ว่าเราจะทำ MV อกหักยังไงให้ออกมาที่แตกต่างจากคนอื่นเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นแฟนตาซีเนี่ยมันน่าจะว้าวดีและให้เป็นบริบทแบบเป็นมือปราบผีกับผีที่มารักกันเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วเราก็เลยเลือกที่จะนำสองบทนี้มาเล่าแล้วกันครับ
อกหักก็แทงอกไปเลย
<laughs> ไม่ขนาดนั้นเราไม่กล้าแทงเขาไง ใช่
บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้าง ได้มาดู MV พร้อมกับแฟนๆแบบหลายร้อยเป็นหลาย
ดีใจมากแล้ววันนี้คือแฟนคลับเอาจริงผมไม่คิดว่าพี่แฟนคลับจะให้การตอบรับดีมาเยอะมากในขนาดนี้ครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ยอมสละเวลามากันครับ
ความรู้สึกแรกที่เห็น จอกับแฟนๆเป็นยังไงคะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆไม่เคยมานั่งดู MV กลางแยกอะไรแบบนี้เหมือนกันครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ทำให้ บรรยากาศวันนี้มันเกิดขึ้นด้วยครับ
มีอะไรอยากจะฝากแฟนๆกับเพลงนี้บ้าง Congratulations
โอเค ได้ครับผมก็ขอฝากเพลง Congratulations นะครับผมยินดีกับเธอนะครับก็สามารถรับชมได้ตั้งแต่วันนี้นะครับผมทุกออนไลน์ทุกช่องทางออนไลน์สตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับผมแล้วก็ MV นะครับสามารถรับชมได้ที่ช่องทาง YouTube กลัฟคณาวุฒินะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่เดินทางไปไหนมาไหนด้วย BTS เนี่ยก็สามารถรอดู MV ผมบน BTS ได้นะครับเดี๋ยวมีให้รับชมเร็วๆนี้
100 ล้านวิวในกี่วันดี
โอ้
คาดหวังไว้ว่ายังไงดี
ตอนเนี้ยวันนี้
สักล้านก่อนเอาสักล้านก่อน ขอสักล้านแรกก่อนละกันครับผมยังไงก็ฝาก
ภายใน3 ชั่วโมง
ไม่อยากคาดหวัง เอาเป็นว่าก็ฝากไปฟังไปฝากไปอุ้ย วันนี้พบกันมาเยอะมาก ฝากทุกคนไปฟังด้วยนะครับผมยังไงก็เอาให้ ไม่ต้องรีบแล้วกันก็เรื่อยๆครับผมอยากฟังก็ฟังอยากฟังตอนไหนก็ฟังครับผม
อะไรเรื่องเพลงไหมคะ
ถ้าสมมติยอดวิว mission ไปให้ mission ให้แฟนๆหน่อยว่าครบกี่วิวจะมีอะไรให้ได้ดู
อ๋อยังครับจะไม่
challenge อะไรอย่างเงี้ยนะ
อยากให้ทุกคนไปดูอยากให้คนชอบที่เพลงกันมากกว่าครับผมอยากให้คนฟังเพลงแล้วรู้สึกชอบมากกว่าครับผม
อ่ะอีกอย่างหนึงที่จะ congratulation ละครละออจานเตรียมจะได้ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นเหมือนกับเพลง
ครับ ใช่ครับผมก็จะมีละครชื่อดวงใจเทวพรหมนะครับ on air ช่วงประมาณ ต้นเดือนมีนาคมครับผมก็น่าจะได้รับชมกันแล้วนะครับตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากๆเลยครับเรื่องแรกเรื่องลออจันทร์นะครับฝากทุกคนด้วยครับ
เราเปิดมาเลยเราแบบมีความรู้สึกไงตื่นเต้นกดดันขนาดไหน
ใช่กดดันกดดันครับผมด้วยความที่แบบเราเป็นเรื่องแรกด้วยแหละครับเราเลยรู้สึกว่าเรา อาจจะต้องเป็น กันชนแล้วกันเป็นกันชนให้สี่เรื่องที่เหลือก่อน
เป็นแม่ทัพ
ใช่รอรับ feedback เพื่อรอดู feedback เรื่องเราต่อไปด้วยครับผมก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากแต่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันครับ
เหมือนกับจะถูกกับอะไรแฟนตาซีแฟนตาซีนะเพราะว่าละออจันทร์ก็มีความเป็นแฟนตาซีอยู่
ใช่ ใช่แอคชั่นด้วยแฟนตาซีด้วยโรแมนติกด้วย comedy ด้วยคือลออจันทร์เรียกได้ว่าครบรสมากผมว่าใครที่ชอบหนังแนวแบบ เขาเรียก adventure ประจนภัยนิดนึงไม่ได้เครียดมากหรือว่าไม่ได้ไร้สาระมากจนเกินไปผมว่าลออจันทร์ตอบโจทย์ทุกคนเลยครับ
กดดันไหมเพราะว่าเป็นละครเรื่องแรกที่เปิดของซีรีส์นี้
กดดันกดดันมากครับผมเพราะอย่างที่บอกคือเหมือนว่าเราก็จะต้องเป็น
เป็นแม่ทัพเป็นแม่ทัพ
ตัวชิมลาง เป็นตัวชิมลางให้กับสี่เรื่องก่อนถ้าเกิดสมมุติเราเปิดมาปังหรือว่าเปิดมาดีทุกคนให้การตอบรับดีเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องสองเรื่องสามเรื่องสี่เนี่ยคนดูเพิ่มเยอะขึ้นแน่นอน
อ่ะแล้วละครการเนี่ยดียังไงบอกหน่อยสิว่าเฮ้ย
โอ้โห ดีที่มีผมกับน้องจีน่าครับ
เออ
นั่นแหละผมว่ามันเป็นละครที่ครบรสครับผมคือเราสามารถ ได้เห็นทั้งชีวิตใน part ในเมืองหรือว่า part ที่แบบตัวเป็นคุณชายหรือว่าตัวที่เป็น part ที่แบบเราได้เข้าไปอยู่ในป่าหรือว่าใช้ชีวิตแบบ adventure ผจญภัยอะไรทุกคนจะได้เห็นมุมของตัวคุณภูทะเนศแล้วก็ลอจันทร์แน่นอน
ในเรื่องนี้เธอบูด้วย
บูด้วยครับบูทุกที่ครับบูตั้งแต่ในเมืองบูตั้งแต่บริษัทบูตั้งแต่ออฟฟิศไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงบูในป่าบูในถ้ำอะไรคือบูทุกที่ครับ
เข้าป่า
บริษัทดูด้วย
รอติดตามครับผม
เขามีโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะในเรื่องเราเป็นเจ้าของห้างไงครับ เราก็อาจจะมีเรื่องของกบฏอะไรแบบตามล่านิดนึงประมาณนั้นครับ
เพราะแม่เราเขา adventure มาเนาะ
ใช่ครับผมชอบชอบชอบ
อาเตรียม ในกระแสตอนนี้มันเริ่มมีแบบตัวอย่างออกไปบ้างแล้วกระแสคนเข้ามาถึงตัวคุณครูว่ายังไงบ้าง
ก็ เท่าที่อ่านก็ดูชอบพูดถึงเรื่องความคลั่งรักของคุณภูนะ
อ่า
เขาชอบพูดถึงเรื่องสายตาเรื่องแบบอะไรเงี้ยแบบโอ้ยดูคลั่งรักอะไรอย่างนี้ก็จริงครับ character ของคุณภูจริงๆก็เป็นคนคลั่งรัก
เออ
ลออจันทร์แบบนั้นแหละครับเขาทุกคนเข้าใจถูกแล้ว
เตรียมรับเตรียมมีอะไรจะฝากบอกทีมคุณครูว่ายังไงบ้าง
ทีมคุณภูครับก็เอาใจช่วยแล้วกันครับผมก็ฝากทุกคนติดตามเรื่องลออจันทร์ด้วยแล้วกันครับผมใครที่รักในใครที่เป็นแฟนนิยายแล้วกันใครที่เป็นแฟนนิยายของดวงใจเทวพรหมเนี่ยผมว่า ในละครเนี่ยก็จะมีอาจจะปรับบทให้มันเข้ากับยุคสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็อาจจะมีความแฟนตาซีมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นด้วยใครที่เป็นแฟนนิยายเนี่ยก็สามารถรับชมละครได้ด้วยนะครับผมรับรองสนุกแน่นอน
คนดูจะต้องรู้สึกยังไงกับความคลั่งรักของคุณครูคะ
จิกหมอนแล้วจิกหมอนไหมก็
เออ
ให้ไปดูกันเองแล้วกันครับผมให้ลุ้นกันเองครับ
มีใครเสริมไหมคะ
โอเคขอบคุณครับ
เออให้เปอร์เซ็นต์ความคลั่งรักของคุณภูเท่าไหร่
อ่ะถ้าตัวคุณภูนะครับ
อ่าอ่า
ผมให้เต็มร้อยเลยแล้วกัน
เออ
จริงๆเพราะว่าคุณภูเนี่ยเป็นคนที่อะไรก็ละออ เขาบอกว่างี้ดีกว่าอะไรอะไรก็ละออจัง
แล้วของกลัฟคณาวุฒิกี่เปอร์เซ็นต์
อืม ก็ร้อยนะร้อยนะครับร้อยนะ
เอ อ
ทำไมถึงรู้สึกว่าตัวเองคลั่งรัก100%
ไม่รู้ผมรู้สึกผมอยากวัดอาซาอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้ามีแฟนอะไรเงี้ยมันน่าจะแบบเป็นคนที่แบบ
ไม่อยากวัดอาจารย์ โอ้ยน่าไม่แฟร์
อ๋อเธอไม่ใช่คือกราฟเปรียบความคลั่งรักตัวเองกับ อาซาอย่างเงี้ย
อาจารย์เหรอ
อ่าใช่ครับ
อ๋อคือวัดแล้ว
ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติแบบผมรักหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะแบบ ข้าง ในระดับหนึ่งแล้ว
คือเห็นหน้าแล้วคือเธอจะฟัด อาซาตลอด
อ่าใช่ครับตัวมันนุ่มๆอ่ะตัวนิ่มๆนิ่มๆหน้าฟันหน้าฟัน
แต่ไม่ได้มีความคลั่งรักในแบบเจอคนที่ชอบเวลา
อ๋อยังครับยังไม่เจอครับผม
ความรักอะไร
อันนี้เผื่อไว้ใช่ไหม
มีความรักคุณคลั่งรักไหมล่ะถ้าไม่ใช่อาซา
ใช่ครับ อะไรนะครับ
ถ้าไม่ใช่อาซา
ถ้าไม่ใช่อาสาก็น่าจะเป็นคนข้างรักนะก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกว่าขนาดแมวผมยังแบบ
อ๋อเมเนอ
ข้างรักข้างฟันเลยอะข้างฟันเลยครับ
เออ
ใช่
ก็คือวาสนา เขาหาวาสนาผู้ใดมาที่จะได้เห็นความคลั่งรักคุณ
โอ้ไม่รู้เลยรอติดตามนะ
โอเคไหมคะทุกคนโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ